หัวหินนะคะนี่สวยมากทุกคนอันนี้ชอบมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หัวหินนะคะหนิงก็จะพาทุกคนนะคะมาโรงแรมเปิดใหม่นะคะชื่อว่าโรงแรมวาลาหัวหินค่ะทุกคนโอ้โหวันนี้ก็คือแบบว่าหน้าสดอยู่เลยนะคะออกมาด้วยความเร่งรีบนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโรงแรมกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงจ้า ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะตอนนี้ก็รอเช็คอินอยู่นะคะแล้วก็อันแรกนะคะสิ่งแรกที่ได้เลยก็คือนี่เลยน้ำตะไคร้นะคะ ที่เอามาเป็น welcome drink นะคะ ก็รสชาติก็โอเคอยู่นะคะน้ำตะไคร้นะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในห้องกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็มาชมห้องพักกันนะคะนี่อันนี้ห้องพักของหนิงเลขสวยมาก222ตอง2เลยนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันบอกเลยว่าสวยมากทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งของห้องน้ำนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำที่แบบว่าทะลุออกไปข้างนอกห้องนะคะแล้วก็บอกเลยว่ามีจุดเซอร์ไพรส์1จุดน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับทางโรงแรมนะคะนี่ทุกคนอันนี้นะคะทางโรงแรมทำให้น่ารักมากๆเลยนะคะ Welcome หนุ่งหนิง Journey นะคะอ่านถูกแล้ว อ่านถูกแล้วนะคะชื่อช่องตัวเองหนุ่งหนิง Journey นะคะถูกวาลาหัวหินว้ายน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะคือห้องพักของเรานะคะแล้วเราก็มาจุดตรงนี้นะคะนี่จุดที่หนิงจองก็จะเป็นแบบว่าห้องที่มีอ่างกุชชี่นะคะสวยมากนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแช่อ่างกันแล้วก็วิวของหนิงนะคะก็คือวิวทะเลเลยคือแบบว่าทะเลแบบหันหน้าออกไปทะเลเลยอ่ะไม่ต้องเอียงอะไรเลยจ้าสวยมากๆเลยทุกคนนี่เดี๋ยวรอเย็นๆหน่อยนะคะเราก็จะไปเล่นน้ำกันสวยมากค่ะสำหรับห้องพักนี้นะคะเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศข้างล่างแล้วกันว่าเป็นยังไงต่อนะคะ ตอนนี้นะคะหนิงก็เปลี่ยนชุดนะคะลงมาถ่ายรูปเล่นนะคะในส่วนของริมสระว่ายน้ำนะคะบอกเลยว่าถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นตัวฝั่งจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะที่หลายๆคนก็จะมาถ่ายกันนะคะเป็นฝั่งของห้องพักนะคะหนิงก็ถ่ายไปหลายมุมแล้วนะคะก็จะมีมุมนี้นะคะแล้วก็เป็นมุมสระว่ายน้ำนะคะเดี๋ยว ไปดูรูปกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ อยากให้ทุกคนสังเกตนะคะ ฝนมาแล้ว <laughs> ฝนมาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร เวลาทุกครั้งที่มาไม่เคยเช็คสภาพอากาศอะไรเลยนะ แล้วก็ฝนก็จะตกนะจ๊ะ ก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนหลายชุดนะคะ วันนี้มีหลายคอนเทนต์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนชุดนะคะ ชุดนี้ถ่ายเสร็จแล้วก็เปลี่ยน <laughs> แล้วก็เอาชุดใหม่นะคะ นานๆทีเราเที่ยวโอเคทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศริมทะเลกันดีกว่า เพราะว่าอันนี้นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีมากเลยค่ะ เป็นที่พักเปิดใหม่ทุกอย่างใหม่หมดย้ำเลยนะว่าทุกอย่างใหม่หมดก็อันนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสระว่ายน้ำริมทะเลติดริมทะเลนะคะ ก็จะมืดๆหน่อยโอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อที่จะถ่ายอีกหนึ่งคอนเทนต์จ้า อันนี้ก็คือชุดเซตที่ 2 ของเรานะคะ มาทั้งทีก็เอาให้คุ้มนะคะ ตอนนี้ก็หนิงเดินออกมาจะไปริมชายหาดนะคะ ซึ่งก็เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะคะ ในการขี่ม้าริมชายหาดอยากขี่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแล้วแหละ ฝนก็จะไปแล้วนะคะ แต่ท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะว่าขี่น้องม้าแล้วเป็นยังไง นี่นะคะคอนเทนต์ต่อไปของเรานะคะ เราก็จะขี่น้องม้ากันนะคะหรือว่าจะสงสารหรือว่ายังไงดีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ถ่ายรูปคู่กับขวัญไปเรียบร้อยนะคะ ม้าชื่อขวัญนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการขี่ม้านะคะ 15 นาที 300 บาทนะคะ ใครที่อยากมีรูปสวยๆนะคะ มาหัวหินก็จะต้องมาที่นี่เลยนะคะ ก็แค่เดินลงมาชายหาดนะคะ ก็จะเจอกับนี่เลยม้านะคะ ก็จะมีแบบว่าถ่ายรูปพี่เขาก็จะถ่ายให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมมุมต่อไปต่อเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็ค่อนข้างร่มรื่นนะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใหม่นะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นมุมแบบ ทำมุมไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากมาแบบใกล้กรุงเทพนะคะ ขับรถแค่ 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ ก็ที่นี่เลยนะคะ วาราหัวหินนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย